สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับเด้อ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะครับ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะครับ ตอนเช้าๆ บรรยากาศ พาไปเบิ่งพี่น้องว่าเมียผมเป็นหยัง ภรรยาคนสวยทำอะไรเนาะ อ๋อ กวาดบ้านพี่น้อง เช้าๆ พี่น้องครับ ตอนนี้ เช้าๆ ที่ <laughs> หันลงนาฬิกาคือสิ 4 โมง
ดีนะไม่ใส่สีชมพู
บรรยากาศตอนเช้า ส่วนนี้เราใส่ชุดนอนคู่ด้วยนะครับ รูปลิงนะครับ
เอาใส่สีชมพูมาใส่อยู่
ฮะ
ใส่อยู่เหรอ ที่นอนสีชมพู
โอ้ ใส่เบิ้ลแล้วก็ชุดนอน ใส่นอนซื่อๆ เว้ย นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หุงข้าวนะครับผม เตรียมกินข้าวเช้านะครับ ให้ข้าวต้มกินกันนะพี่น้อง อากาศดีแฮงนะเฮ้ยเนาะ ลมแบบเย็นพี่น้อง ลมโกกแฮงนะครับ ลมเย็นมากนะครับผม มาไปดูบรรยากาศรอบบ้านนะพี่น้องเนาะ ไป พาไปชมบรรยากาศรอบบ้าน ขออนุญาตใช้เลนส์วายนะครับ บรรยากาศหลังบ้านนี่ เจนสิได้ซื้อหญ้ามาติดพี่น้อง จะสิบ่สุด บรรยากาศนะครับ โอ้ย หลายเบิด หมาเอามาหา บรรยากาศสุดยอดมากนะครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องอยู่ใจกลางทุ่งนาจังซี่แหละครับ อากาศดีแฮงนะครับผม รับโอโซนดีๆ นะครับผม ตื่นมา อากาศดีมากเลยนะครับ หน้าบ้านนะครับ ลมโกกพี่น้อง ลมโกกแฮงนะครับ ช่วงนี้เป็นยามไฮ่ยามนาพี่น้องเนาะ ยามไฮ่ยามนานะครับ อากาศก็จะดีนิดนึงนะครับ สุดยอดนะครับผม ภรรยาก็เก็บขยะที่หมาทำไว้นะครับ หมาก็ เอ้า มันบ่ถืกมัดแล้วตัวนี้ หน้าขนบ่ถืกมัดแล้วตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ พอ บรรยากาศนะครับ เป็นจั่งใด มาอยู่บ้านใหม่เลย
โอ้ เบิ่งที่ละ เบิ่งที่ละ เบิ่งที่ละโอ้ย
เดือนแล้วบ่ บอกพี่น้องเนี่ยครับ ไฟเดือนแรกเป็นจั่งใด
2,800
แต่ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหม
อีกประมาณ
ไฟมาติดตั้งวันที่ 20 พี่น้องนะครับ วันที่ 20 ไฟมาติดตั้งเดือนที่แล้ว เขามากดหมอวันที่ 10 เลยนะ
16
16 17 เออ 16 พี่น้อง อีก 4 มื้อก็เดือนหนึ่งนะครับ ก็ 2,000 กว่า 2,800 ตามจริงมัน 2,600 กว่าบาท เกือบ 700 นะ มันค่าแวตรีฟันอีก 180 กว่าบาท ค่าภาษีนะครับ ทุกอย่างมีค่าภาษีหมดนะครับ บนโลก บนประเทศไทยนะครับ ใครที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยมีภาษีหมดนะครับ คือยังเอาไปซื้อของอยู่ในนี่ ไทยฟู้ดสิล่ะเฮ้ย เขายิง เขายิง หยุด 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 พอ หยุด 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 บรรยากาศนะครับผม พี่น้อง ตอนเช้า <laughs> ต้มไข่พี่น้องครับ ต้มไข่ไว้ กินไข่ต้มกับต้มข้าวต้มนะครับผม ตอนนี้รอข้าวอยู่ หุงข้าวอยู่นะครับ โอ้ย ลมโกกเย็นดีเด้ โอ้ย พี่น้อง มาครับ ข้าวเช้า ไข่ต้ม แล้วก็ต้มข้าวต้มไข่ต้มนะครับผม เพื่อสุขภาพที่ดีของภรรยานะครับ
แบ่งปัน
เพื่อจะได้ปรุดปุ๊ดไม่มีเลือดนะครับ พี่น้อง โอ้ เพื่อเสียงลม พี่น้อง ตอนนี้อยู่ห้องโถงนะครับ บรรยากาศ เย็นดีมากครับพี่น้อง ทานข้าวต้มกัน ตอนเช้านะครับ ข้าวต้มแบบข้าวต้มไม่ดีพี่น้อง หุงข้าวแล้วก็ต้มข้าวต้มใส่รสดี ใส่ไข่ต้มนะครับ ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับ ไม่ใส่พริกใส่อะไรเลย เดี๋ยวแสบท้องนะครับ ตอนเช้าเช้า มาพี่น้องมา ชิมก่อน ครับ น่าทานนะครับ บรรยากาศพี่น้อง ครับผม ลมแบบโกกเย็นดีแฮงครับ ข้างบ้าน ข้าวเขียวขจีนะครับ สวรรค์บ้านนาเนี่ยพี่น้อง เขาเรียกว่าสวรรค์บ้านนาเนาะ สวรรค์บ้านนาขนาดแท้นะครับ ข้าวต้มกันนะครับ สิให้เพิ่นกินข้าวต้มมันอ่อนอาหารอ่อนๆก็พี่น้องช่วงนี้นะครับกินเผ็ดกินอะไรไม่ได้เลยนะครับเจ๊เยา รักษาตัวก่อนนะครับเปรียบเป็นหลายโรคหลายนะครับมันไม่ดีนะครับ กระเพาะกับเป็นจะเป็นฤทธิ์สีดวงแตกอีก โอ้ลวกลิ้นหอยลืมเป่าหัน
โอ้ สิกินบ่เป่า
รับรถไปไหนไปหลายชั่วโมงอยู่ดอก อร่อยไหมครับ
ไม่ได้กินอยู่
เป่าเด้อเป่าเด้อหอนดิ อันนี้ไม่ใส่อะไรพริกไทยก็ไม่ใส่นะใส่แต่ของฉันนะพริกไทย
จืดค่ะ
ก็กินจืดๆก่อนนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นผลดีต่อ กระเพาะด้วยนะครับแล้วก็เป็นผลดีต่อ พุดด้วยนะครับ
พูดพูดพูด
อิซี่ดวงพี่น้องนะครับสรุปแล้ว เจ๊ยาว อาหารคนไข่
ไม่ได้เป็นคนไข่เด้อ แค่คนกิน
กินเสร็จแล้วก็กินเสร็จได้ไปต้มไม่ให้กินแล้วต้มไปก่อนจะเข้า
ตัวนั้น
ต้มไปยายกระเพาะ ยาพื้นบ้าน นะครับผม
เพื่อนบ้านนี่ล่ะ
ขมหน่อยก็เพื่อนหน่อยก็อดทนเอานะครับ เพื่อจะหายนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อฝากไปซื้อตั๋วซื้อบัตรด้วยเด้ออย่าลืมนะครับทุกคนนะฮะ
วันนี้อะไร TikTok
ทีมงานเราแพรพราวแสงทองนะครับ ยังลุยต่อนะครับผมพี่น้อง ฤดูกาลหน้าจะมีอะไรมาโชว์แบบใหม่ๆบ้างฝากติดตามด้วยแล้วก็รอชมนะครับพี่น้องครับ รอติดตามนะครับผมนักร้องใหม่ก็เข้ามาหลายคนนะ มีแต่คนที่มีความสามารถทั้งนั้นเลยนะครับผม <coughs> นะฮะพี่น้อง เจ๊ยาวไม่ไปสมัครเป็นนักร้องเขาเหรอ
โอ้ เสียดายคน
ฮะ เจ้าเขาอยู่หลังเวทีดีแล้วนะ เอาอะไรไหม ที่เป้าได้ละ
เนี่ยนะ
อาหารเพื่อสุขภาพนะครับโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆเราทำอะไรกันบ้างนะตื่นมาเนาะ โอเคนะครับ
คนหนึ่งกวาดบ้านคนหนึ่งเฮ็ดกับข้าว
นะครับผมประมาณนี้ครับ วันนี้วันเสาร์เด็กๆไม่ตื่นหรอกชั้นสองเด็กๆโอเคครับผม
ลูกตื่นแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ